น้องมีญ่าค่ะ สนุกไหมคะ สนุกค่ะเดี๋ยวว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ มือเอี่ยวหมดแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยขึ้น <laughs> มือเอี่ยวหมดเลย โอ้ย
ทำอะไรคะ
เอาตัง
เอาตังค์ทำไมอ่ะ นี่ของน้าพลอยนะ
1 2 3 4 5
โอ้โหกี่บาทเนี่ย
5 บาท
5 บาทเหรอ หนูตั้งไว้ที่โต๊ะดิ หนึ่งอ่ะ อุ้ย สองอ่ะ โอ้โหเท่าไหร่คะอันเนี้ย
เอาใหญ่
เท่าไหร่อะคะอันนี้
เอาใหญ่กัน
ค่ะ
โอเค เอาแบบมามีค่ะ เอียงแหว่งค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สองอย่างนั้นค่ะ หนึ่ง สองนะค่ะอ่ะยิ้มหวานให้กล้องค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองมายิ้มหวานแล้วเป็นอย่างนั้นค่ะ หนึ่ง สองอันดีค่ะ โอเค bye bye ส่งจุ๊บให้กล้องค่ะ Good girl ล็อกค่ะ เก่งมากค่ะ โอเค
เดี๋ยวน้องมีญ่าโชว์หน่อยนะคะ หลับยังไงอามีญ่าโชว์มิก้าอย่าสิอามีญ่าหลับให้ดูหน่อยค่ะ หลับยังไงคะ หลับตายังไงคะโอ้หลับปิ๊ดปิ๊ดอย่างนี้เลย หลับตาปิ๊ดปิ๊ด
ไม่กล้าเจ็บไม่กล้ามือค่ะโทรหาใครคะหมอมีค่ะ
เห็นไหมคะหมามีสวยเนาะ ไหนรอหมามีเปลี่ยนชุดอยู่ยังไม่ออกมาเลยเนาะ เมื่อกี้ใครไปโพสต์กับหมามีคะ มีย่าไปโพสต์กับหมามีใช่ไหมคะ แล้ว
มิก้าอยู่ไหนคะ ไหนอะมิก้า หามิก้าไม่เจอ มิย่าเห็นมิก้าไหมคะ ไม่เห็น ไหนลองไปหาสิมิก้าอยู่ตรงไหน เอ้า มิก้า แอบหลังเก้าอี้นวด โอ้ ไหนมิย่าถือกล้องไปถือไปถ่ายให้เห็นมิก้าสิคะ อ่ะผิดด้านแล้วค่ะ นั่นถ่ายตัวเองอยู่ค่ะ เอามาให้พี่เกียวเลยค่ะเดี๋ยวพี่เกียวกดให้ค่ะ
ไม่ตัวเอง
อ่ะพร้อมหรือยังคะ
แล้ว
อ่ะค่ะเริ่มเลยค่ะ ร้องดังๆ เอาร้อง A B C ยังไงคะร้องดังๆอ่ะป้านวลคอยฟังอยู่เนี่ยร้องดังๆสิลูก เอาไม่ได้ยินอ่ะ A ก่อน A
B C D E F G H I J K L M B U R S T U V W X Y Z.
เก่งมากค่ะอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ได้ค่ะอ่ะร้องดังๆสิลูก A ก่อนเริ่มต้นจาก A ก่อน ร้องแล้วก็พักพี่จะบอกว่าร้องยังไงนะคะ A B E F
G U
อ๋อโอ้ sorry พี่ยุไม่ร้องอ่ะไม่อยากร้องคนเดียวโอ้ร้องค่ะ อ่ะเริ่มต้นใหม่ค่ะ A A ก่อน
A
อะไรคะคุณ นี่คือตัวอะไรคะ ร้องเพลงมามีมามีเหรอคะ
ไม้
ไหนโชว์ดอกไม้หน่อยค่ะ โอ้โห
โอ้ยอีกทีหนึ่งหัวเราะยังไงนะลูก โอ้โห หัวเราะอะไรแบบหลับตาด้วยร้องแกนมาสิลูก อ่ะไม่ยร้องสิคะ อะไรจะหัวเราะขนาดนั้น
ดำ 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 ดำ
พอแล้วยายเหนื่อยแล้ว